ตอนที่ 45 ขนมในครัวก็มีเยอะนะครับน้องแพท พี่โอ๊ตเขาซื้อตุนเอาไว้ให้เพียบเลย บอสก็พูดบอกกับเด็กน้อย ไม่เอาแพทอยากไปซื้อที่เซเว่น เด็กน้อยก็งอแงออกมา บอสก็ขมวดคิ้วเข้าหากัน น้อยๆ มึงพาน้องแพทไปซื้อเถอะ เดี๋ยวกูเปิดเครื่องให้เอง แผนก็พูดบอก เออ ฝากด้วยแล้วกัน ไปครับน้องแพท บอสก็พูดบอกกับเด็กน้อย แพทก็ยิ้มกว้างออกมา บอสจะไปเซเว่นเหรอคะ แคทก็ถามขึ้น ครับ แคทจะฝากซื้ออะไรหรือเปล่าครับ บอสก็ถามกลับ คือแคทจะขอไปด้วยคนนะสิคะ ยังไม่รู้ว่าอยากกินอะไร อยากไปเดินดูก่อน หญิงสาวก็พูดบอก ทำให้บอสเองก็ปฏิเสธไม่ได้ งั้นก็ไปสิครับ บอสก็พูดขึ้น แต่พอจะจับมือเด็กน้อยแพทกลับขืนตัวเอาไว้ มีอะไรครับ บอสก็ถามอีก แพทก็ทำสีหน้ายุ่งยุ่ง ทำไมพี่คนนี้เขาต้องทำตามแพทด้วยล่ะฮะ แพทอยากไปเซเว่น พี่เขาก็อยากไปตามแพทอะ เด็กน้อยก็โวยวายออกมา พี่เขาไม่ได้ทำตามแพทนะครับ พี่เขาอยากไปซื้อของกินของเขา บอสก็พูดบอกออกมา ใช่จ้ะ พี่จะทำตามเราทำไมล่ะ หญิงสาวก็พูดยิ้มๆ ถึงแม้ว่าในใจจะไม่ค่อยพอใจแพทสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรออกมามากมาย แต่แพทอยากไปกับพี่บอสสองคนนี่ฮะ เด็กน้อยก็เขย่ามือบอสไปมา น้องแพทครับ น้องแพทอย่าดื้อสิครับ น้องแพทดื้อแบบเนี้ยวันหน้าพี่จะไม่ให้มาหาพี่อีกแล้วนะ บอสก็พูดบอกออกมาดุๆ ทำให้เด็กน้อยมีสีหน้าบึ้งบึ้งตึงมากขึ้นอีก งั้นแพทไม่ไปแล้ว พูดจบเด็กน้อยก็เดินกระแทกเท้าเข้าไปด้านในร้านด้วยสีหน้างอนๆ บอสก็มองตาม แล้วส่ายหน้าไปมา น้องแพทนี่ติดบอสจังเลยเนาะ รู้สึกเหมือนจะหวงบอสมากด้วย แคทก็พูดขึ้น หวง หวงผมนี่นะ บอสก็ถามกลับอย่างขำๆ ก็ใช่นะสิคะ บอสไม่สังเกตเหรอ เหมือนเขาไม่อยากให้บอสไปอยู่ใกล้ใครสักคนเลยสักเท่าไหร่อ่ะ แคทก็พูดขึ้นอีก ไม่หรอกครับ พี่กับไอ้แผนไม่เห็นน้องแพทไม่พอใจเลย บอสก็พูดบอก แล้วบอสจะไปเซเว่นอยู่หรือเปล่าคะ หญิงสาวก็ถามขึ้น บอสก็มองไปด้านในของร้าน คงไม่ไปแล้วล่ะครับ ขอโทษทีนะครับแคท บอสก็พูดบอกก่อนจะเดินเข้าไปด้านในร้าน สงสัยแกจะแพ้ เจ้าเด็กแพทอะไรนั่นแล้วล่ะยายแคท เพื่อนของหญิงสาวก็พูดกระซิบ แพ้บ้าอะไรก็แค่เด็กผู้ชาย แคทก็พูดบอกออกมาอย่างไม่ใส่ใจก่อนจะนั่งเล่นคอมกันต่อ ทำอะไรอยู่ครับน้องแพท บอสก็ถามขึ้นเมื่อเดินเข้ามาก็พบว่าแพทนั่งขัดสมาธิ หน้ามุ่ยอยู่บนโซฟา เด็กน้อยก็ขยับตัวหนีบอส เมื่อบอสนั่งลงข้างๆ บอสก็ยิ้มขำนิดๆกับท่าทางของเด็กน้อย ไม่น่ารักเลยนะขี้งอนแบบนี้เนี่ยนะ บอสก็แกล้งว่าแพทไม่ได้งอนนะ เด็กน้อย ก็ว่าบอกออกมาทันที ไม่ได้งอนแล้วที่เป็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่อยากให้พี่รักแล้วหรอ บอสก็แกล้งถาม เด็กน้อยก็หันไปมองแพท ก็หันไปมองบอสในทันควัน พี่บอสใจร้าย พี่บอสไม่รักแพท เด็กน้อยก็บอกออกมาเสียงกระเงากระงอด ก็น้องแพทขี้งอนแบบนี้จะให้พี่รักได้ไงล่ะครับ บอสก็บอกออกมาเพื่อแกล้งเด็กน้อยต่อ เด็กน้อยก็ตาแดงก่ำขึ้นมาในทันที พี่บอสจะไปรักคนอื่นแทนแพทแล้วใช่ไหมฮะ ไหนพี่บอสบอกว่าจะแต่งงานกับแพทไง พี่บอสใจร้ายที่สุดเลย แพทจะไม่มาหาพี่บอสอีกแล้ว บอส พี่บอส จะไม่ให้ม้า พามาส่งหาพี่บอสอีกแล้วเด็กน้อยก็พูดไปเสียงสะอื้นไปทำให้บอสตกใจนิดๆก่อนจะรีบ ดึงตัวเด็กน้อยเข้ามากอดเอาไว้โอ้โอ้โอ้อย่าร้องไห้นะครับน้องแพท พี่ล้อเล่นนะครับทำไมพี่จะไม่รักน้องแพทล่ะ บอสก็บอกออกมาเป็นการง้อ ในทันที ก็พี่บอสจะไปรักพี่ผู้หญิงคนนั้นแทนแพท เด็กน้อยก็สะอื้นบอกออกมาบอสก็เลิกคิ้วขึ้นนิดๆเอาที่ไหนมาพูดครับทำไมพี่ต้องไปรักพี่แคทเขาด้วยล่ะครับ พี่บอสมีน้องแพททั้งคนนะ บอสก็พูดบอกออกมาพร้อมกับ คิดในใจว่านี่ตัวเองกำลังง้อแพทในฐานะอะไรกันแน่ ก็พี่บอสจะไปกับพี่คนนั้นนี่ฮะ เด็กน้อยก็สะอื้นออกมาด้วยความ น้อยใจพร้อมกับซุกหน้าไปที่อกของบอสจนชุ่มไปด้วยน้ำตาร่างเล็กของแพทก็สั่นไหวไปตามแรงสะอื้นจนบอสต้องลูบหลังลูบหัว ปลอบใจ พี่ไม่ได้ไปสักหน่อย ถ้าพี่ไปน้องแพทจะเห็นพี่อยู่ตรงนี้หรอครับ พอน้องแพทไม่ไปพี่ก็ไม่ไปเห็นไหม บอสก็พูดบอกว่าให้เด็กน้อยเข้าใจ แพทไม่ได้พูดอะไรเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวเลย บอสก็ได้แต่ เอาหัวตัวเอง พิงโซฟา และคิดต่อไปว่าตัวเองจะหลอกความรู้สึกไร้เดียงสาของแพทเพื่อตอบสนอง ความรู้สึกของตัวเองไปได้อีกนานสักแค่ไหน พี่ขอโทษนะครับที่ทำให้น้องแพทร้องไห้ยกโทษให้พี่ได้ไหม บอสก็ถามขึ้น พี่บอสยังรักแพทอยู่ใช่ไหมฮะ เด็กน้อยก็ถามเสียงสั่นสะอื้น ครับครับพี่รักน้องแพทคนเดียวครับ พี่บอสจะไม่รักใครอีกแล้วนอกจากน้องแพท ดีไหมครับ บอสก็พูดเอาใจเด็กน้อย แต่ความรู้สึกในใจ ก็จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองพูด แพทก็เงยหน้ามามองนิดๆด้วยดวงตาที่บวมเป่ง จริงนะฮะ เด็กน้อยก็ถามอีก ครับ บอสก็ตอบกลับไป ฮึงั้นแพทจะยกโทษให้พี่บอสฮะ เด็กน้อยก็บอกออกมา ทำให้บอส ยิ้มออกมาได้ ครับ แล้วน้องแพทก็ต้องรักพี่บอสคนเดียวนะครับ อย่าลืมที่พูดด้วยล่ะ บอสก็พูดขึ้น ฮะ แพทรักพี่บอส แต่แพทก็ต้องรักป๊าป๊าพี่พีมัมม้า พี่โอ๊ตด้วยนะฮะ เด็กน้อยก็บอกออกมาอย่างซื่อๆ บอสก็ยิ้มน้อยๆ ครับ น้องแพทจะต้องรักพี่ไปจนโตเลยนะ บอสก็พูดบอกออกมาเสียงแผ่ว หลังจากที่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องน้ำสาธารณะแล้ว และหาซื้อของฝากเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มทั้งสี่คน ก็ขึ้นรถเพื่อเตรียมตัวออกจากอุทยานน้ำตกเอราวัณ โดยมีภีมเป็นคนขับรถ ทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนฝนจะตกวะ ภีมก็บ่นขึ้นขณะขับรถ หลังจากเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่แหละจังหวัดกาญจนบุรี ในหนึ่งวันมีสามฤดู ครบ เช้าหนาวกลางวันร้อน เย็นฝนตก ขนมปังก็บอกออกมาอย่างเซ็งๆ สายตาก็มองออกไปนอกรถเพื่อดูสภาพอากาศ แต่ถ้ามันจะตก กูขอให้ฝนตกอย่างเดียวนะ อย่าให้ฟ้าร้องก็แล้วกัน ข้าวโอ๊ตก็พูดขึ้น ทำไม ภีมก็ถาม ก็แฟนมึงอะกลัวเสียงฟ้าร้องอย่างกับอะไรดี ถ้าฟ้าร้องเมื่อไหร่มึงคอยอยู่ใกล้ๆมันเถอะ มันได้หาที่มุดแน่ ขนมปังก็พูดบอกออกมาอย่างขำๆ ก็เหมือนมึงนั่นแหละที่กลัวเขียดตะปาดอะ กูแม่งไม่รู้ชาติที่แล้วกูตายเพราะถูกฟ้าผ่าหรือเปล่า ชาตินี้กูถึงได้กลัวเสียงฟ้าร้องชิบ ข้าวโอ๊ตก็บอกออกมาอย่างเซ็งๆ เสียงหัวเราะในลำคอก็ดังขึ้นเบาๆ ทำให้ข้าวโอ๊ตหันไปมองคนที่หัวเราะในทันที ขำอะไร ร่างบางก็ถามขึ้นเสียงห้วน เปล่า แค่คิดอะไรดีๆได้เท่านั้นเอง ภีมก็บอกขำๆ ไอ้อะไรดีๆของมึงอะ หวังว่าคงไม่ใช่เรื่องหื่นกามนะมึง ข้าวโอ๊ตก็พูดดักคอไว้ก่อน ไอ้โอ๊ต มึงอะไปพูดแบบเนี้ย ไอ้ภีมมันก็ไปไม่ถูกละสิวะ โอก็บอกออกมาอย่างขำๆ ก่อนจะหันมาหาร่างเล็กข้างๆ ไอ้ตัวเล็ก ปัง โอก็เรียกร่างเล็กที่ตอนนี้เริ่มเอนตัวมาพิงร่างสูงของโอเอาไว้ ขนมปังก็ขานรับในลำคอเบาๆ จะหลับแล้วเหรอ โอก็ถามขึ้นอีก พวกมึงจำทางกลับได้กันอยู่ใช่ป่ะ ร่างเล็กก็ถามเสียงแผ่ว เออ กูจำได้ มึงนอนหลับไปเถอะ ข้าวโอ๊ตก็พูดบอกกับเพื่อนรักตัวเอง ขนมปังจึงพยักหน้ารับน้อยๆ ก่อนที่โอจะจับหัวของร่างเล็กให้นอนทับตักตัวเอง พอร่างเล็กหลับ โอก็มองใบหน้าเรียวเล็กของคนรักที่เป็นผู้ชายเหมือนกันด้วยสีหน้านิ่งๆ ดวงตาที่หลับพริ้มที่มองได้ไม่รู้จักเบื่อ มองหน้ามันทำไมวะ ข้าวโอ๊ตก็ถามขึ้น เมื่อเห็นโอนั่งมองหน้าของขนมปังนิ่งๆ กูกำลังคิดว่าถ้ากูไม่มีมัน กูจะอยู่ได้ไหมวะ โอก็บอกออกมาเสียงแผ่ว แล้วตกลงว่าไงล่ะ ถ้าไม่มีมันมึงจะอยู่ได้หรือเปล่าล่ะ ข้าวโอ๊ตก็ถามออกมาอีก บอกไม่ถูกว่ะ มันรู้สึกเหมือนจะอยู่ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ ทำไมกูถึงได้เป็นได้ขนาดนี้วะ กับผู้หญิงที่เคยผ่านๆมา กูไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเว้ย โอก็พูดบอกออกมาตามตรง งั้นมึงก็ทำตัวให้ดี ให้ไอ้ปังมันอยากอยู่กับมึงตลอดไปก็แล้วกัน อย่าคิดทำให้เพื่อนกูเสียใจเด็ดขาดนะมึง ข้าวโอ๊ตก็พูดบอกออกมาเสียงจริงจัง เออ กูจะทำเท่าที่กูทำได้และจะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน โอก็พูดออกมาเป็นคำมั่นให้สัญญา ก่อนที่จะเงียบกันทั้งคันรถ มีเสียงคุยของพีมกับข้าวโอ๊ตบ้าง ส่วนโอก็นั่งเงียบ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยระหว่างทาง ตูดตูดตูด เสียงโทรศัพท์ของโอก็ดังขึ้น ทำให้ร่างสูงหยิบขึ้นมาดูก่อนจะกดรับ ว่าไงเจน โอก็รับสาย โออยู่ไหนอ่ะ เสียงของหญิงสาวก็ถามขึ้น อยู่กาญจนบุรีที่บอกไว้ไงว่ามาเที่ยวบ้านปัง ร่างสูงก็บอก แล้วจะกลับเมื่อไหร่ หญิงสาวก็ถามออกมาอีก คงเป็นพรุ่งนี้น่ะ เจนมีอะไรหรือเปล่า โอก็ตอบออกไปอีก พรุ่งนี้โอตีรถมาที่หัวหินเลยได้ไหม พวกเราอยู่ที่นี่กันครบเลย อยากให้มาเที่ยวด้วยกัน หญิงสาวก็พูดบอกออกมา เดี๋ยวถามไอ้พีมมันก่อนนะ ไม่รู้ว่าพรุ่งเนี้ยมันจะมีงานอะไรหรือเปล่า โอก็พูดก่อนจะหันไปหาเพื่อนรักที่กำลังขับรถ เฮ้ยพีม พรุ่งเนี้ยมึงต้องทำงานหรือเปล่า พอดีพวกเจนโทรมาชวนให้ไปหัวหินน่ะ โอก็พูดบอก บอกเจนไปว่าเดี๋ยวโทรกลับไปบอก กูขอโทรหาผู้จัดการกูก่อน พีมก็ตอบกลับ เจนเดี๋ยวโทรบอกนะ ไอ้พีมมันขอโทรถามผู้จัดการมันก่อน โอก็บอกเจตนาตามที่พีมบอกให้กับเจนได้รับรู้ อืม ได้ แล้วถ้าโอมาปังจะมาด้วยหรือเปล่า หญิงสาวก็ถามอีกด้วยความอยากรู้ ก็ต้องไปด้วยกันสิ ปังก็ต้องกลับกรุงเทพด้วยกันอยู่แล้ว โอก็ตอบกลับไป อืม หรอ เจนคิดว่าที่โอไปกาญเพราะไปส่งปังกลับบ้านซะอีก หญิงสาวก็บอกออกมา เสียงแผ่วๆ เปล่ามาเที่ยวหาพ่อแม่ปังมันอะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ อีกสักพักจะโทรไป โอก็พูดตัดบท อืม โทรมาให้คำตอบด้วยนะ หญิงสาวก็กำชับอีกครั้งก่อนจะวางสายไป ดูเหมือนเพื่อนมึงไม่ค่อยอยากให้กูไปเท่าไหร่เลยนะ เสียงขนมปังก็พูดขึ้น โอก็ก้มลงไปมองร่างเล็กที่นอนหนุนตักตัวเองทันที ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ โอก็ถามขึ้น ตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ของมึงนั่นแหละ แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนมึงด้วย ขนมปังก็บอก มึงจะคิดอะไรมากวะปัง เจนเขาก็แค่ถามไปอย่างนั้นแหละ โอก็บอก ร่างเล็กก็ลุกขึ้นมานั่งตัวตรงทันที แล้วมึงจำที่กูกับมึงคุยกันไม่ได้หรือไงโอ มึงเองก็น่าจะรู้ว่าถ้าเพื่อนมึงทำแบบนั้นมันหมายความว่ายังไง ปังก็ถามกลับเสียงเรียบ แล้วมึงจำไม่ได้เหรอว่ากูบอกมึงว่าอะไร กูไม่ได้คิดอะไรกับเจนนะเว้ย ร่างสูงก็ตอบกลับไปอีก กูจำได้แต่เพื่อนมึงเขาคิดอะ ขนมปังก็ตอบกลับไปบ้าง ปัง กูบอกแล้วไงว่ากูจะพามึงไปเปิดตัวกับเพื่อนกูอยู่แล้ว มึงอย่ามาชวนทะเลาะสิ เดี๋ยวพอเจนเขารู้ว่ากูกับมึงคบกันเดี๋ยวเขาก็เลิกคิดเกินเลยกับกูเองแหละ โอก็พูดอธิบาย ขนมปังก็มองหน้าโอนิ่งๆ ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกทำให้บรรยากาศในรถมันอึดอัดขึ้นมาทันที เดี๋ยวนะ กูขอแทรกนิดนึง ภีม ถ้ามึงกับไอ้โอไปได้ แปลว่ากูกับไอ้ปังก็ต้องไปกับมึงสองคนใช่ไหม ข้าวโอ๊ตก็หันมาถามคนรักบ้าง อืม ไม่อย่างนั้นนายจะไปไหนล่ะโอ๊ต ภีมก็ถามกลับไป งั้นถ้ากูจะบอกว่าให้พวกมึงไปกันเอง แล้วกูนั่งรถตู้กลับกรุงเทพล่ะ ข้าวโอ๊ตก็ถามกลับ แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะ ภีมก็ถามกลับไปบ้าง ก็กูไม่สนิทกับเพื่อนมึงสักคน อีกอย่างกูก็ห่วงหลานกู ข้าวโอ๊ตก็บอกเหตุผล ไม่เห็นมีอะไรยากเลยโอ๊ต ไม่สนิทก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะนายน่ะสนิทกับฉันคนเดียวก็พอ แถมขนมปังก็ไปด้วย ใช่ว่าจะไม่มีเพื่อนสักหน่อย ส่วนเรื่องร้านก็ปิดบ้างเถอะ หรือให้บอสมาเปิดตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็ได้ แล้วติดป้ายบอกลูกค้าเอาไว้ นานๆจะได้พักผ่อนที ภีมก็เสนอออกมา แล้วมึงไม่มีงานทำหรือไง ข้าวโอ๊ตก็ถามภีมกลับไปอย่างนึกได้ เดี๋ยวขอโทรถามพี่ผู้จัดการแป๊บนึง ภีมก็บอกออกมาก่อนจะต่อสายหาผู้จัดการตัวเอง ส่วนโอก็หันมามองขนมปังที่นั่งนิ่ง ปังมึงโกรธอะไรกูหรือเปล่าฮะ โอก็ถามขึ้นเสียงเครียด เปล่า ขนมปังก็ตอบกลับ กูขอซื้อได้ไหมไอ้คำว่าเปล่าเนี่ย เวลามึงพูดแบบนี้ทีไร แปลว่ามึงมีเรื่องในใจทุกที โอก็บอกออกมาอีก ก็กูไม่ได้โกรธ กูก็แค่หงุดหงิด ขนมปังก็บอกออกมาเสียงขุ่นๆ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ หงุดหงิดเพราะกูใช่ไหมล่ะ โอเองก็เริ่มหงุดหงิดพอกันแล้วตอนนี้ มึงสองคนน่ะอย่างงี่เง่าพร้อมกันดิวะ อะไรเพิ่งจะไปเที่ยวสวีทกันมาไม่ถึงครึ่งวัน พวกมึงสองคนจะมากัดกันอีกแล้วหรอ ข้าโอ๊ตก็พูดว่าออกมา เออ ไอโอ กูว่างวันจันทร์กับวันอังคาร2 วัน มีงานวันพุธตอนเย็น ตกลงมึงว่าไง ไปไหม พิมก็ถามหลังจากที่โทรถามผู้จัดการแกบังคับให้เลื่อนงานตามใจตัวเองตอนที่คุยกับขนมปังเมื่อสักครู่ ตอนที่โอคุยกับขนมปังเมื่อสักครู่ โอก็หันไปมองร่างเล็กในทันที ไม่ต้องมองกู พวกมึงสองคนอยากไปก็ไป กูไม่อยากไป กูไม่อยากเรื่องมาก ขนมปังก็พูดบอกออกมา ถ้ามึงไม่อยากไป กูไม่ไปก็ได้นะปัง โอก็พูดขึ้นบ้าง ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเพื่อนๆมึงหาว่ากูกีดกัน ไม่ให้เพื่อนๆสังสรรค์กัน ขนมปังก็ว่าบอกออกมาตามจริง ประชดหรือเปล่าปัง โอก็ถามขึ้นเสียงแข็ง ไม่ได้ประชด กูพูดเรื่องจริง ขนมปังก็บอกกลับมา ตกลงว่าไงโอ พิมก็ถามขึ้นขัดขึ้น เพื่อไม่ให้สองคนเถียงกันไปมากกว่านี้ เออ ไป เดี๋ยวกูโทรบอกเจนก่อน พูดจบร่างสูงก็ต่อสายหาเพื่อนตัวเองในทันที ส่วนขนมปังก็ขยับนั่งหันหน้ามองออกไปนอกรถโดยที่ไม่ได้พูดอะไร โอก็กดโทรศัพท์ไปมองขนมปังไปด้วย เจน ฉันกับไอ้พีตกลงไปนะ เดี๋ยวเจนช่วยติดต่อเรื่องห้องพักให้ด้วยก็แล้วกัน ร่างสูงก็พูดบอกเมื่ออีกฝ่ายรับสาย โอจะให้จองกี่ห้อง หญิงสาวก็ถามกลับ 2 ห้องนะ ขอเป็นห้องเตียงเดี่ยวทั้ง2ห้องเลยนะ เลือกห้องที่บรรยากาศดีๆหน่อยนะเจน โอก็พูดบอก อืม ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนที่โอเดินทางมาถึงที่โรงแรมประจำที่ของพวกเราชอบมากันแล้วนะ โอก็มาได้เลย หญิงสาวก็บอกอีก ได้ได้แค่นี้นะ โอก็วางสายไป ไอ้ภีม ไม่ต้องแวะกินข้าวในตัวเมืองนะ กลับไปกินบ้านกูดีกว่า กูอยากกินข้าวฝีมือแม่กู ขนมปังก็บอกกลับ ให้ภีมซึ่งเป็นคนขับได้รับรู้ อืม ได้สิ ภีมก็ตอบรับ นี่สรุปว่ากูก็ต้องไปกินกับมึงด้วยใช่ไหมภีม เอ้ยกูก็ต้องไปกับมึงด้วยใช่ไหมภีม ข้าวโอ๊ตก็ถามขึ้น ถูกต้องครับ ภีมก็ตอบยิ้มๆก่อนที่รถทั้งคันจะเงียบลง ภีมใช้เวลาขับรถพอสมควรก็มาถึงบ้านของขนมปังประมาณเกือบๆ 6 โมงเย็น ขนมปังก็ลงจากรถก็รีบตรงไปหาแม่ตัวเองทันทีพร้อมกับของฝาก ส่วนข้าวโอ๊ตก็รีบเข้าห้องนอนอย่างรวดเร็วโดยมีภีมเดินตามไปติดๆด้วยความสงสัยโอได้แต่เดินตามหลังร่างเล็กไปเงียบๆขนมปังก็ให้แม่ตัวเองทำกับข้าวมื้อเย็นให้กิน ปัง กูไปรอในห้องนะ โอก็พูดบอกเมื่อเห็นว่าขนมปังกำลังนั่งอ้อนแม่ของตัวเองอยู่ อืม ขนมปังก็ขานรับ โอเดินลุกไปที่ห้องของร่างเล็กด้วยอารมณ์ขุ่นนิดๆ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนักแล้ว ภีม มึงอยู่ใกล้ๆกูหน่อยสิ ข้าวโอ๊ตก็เรียกคนรัก ทำไมมีอะไร ภีมก็ถามกลับปกติแล้วข้าวโอ๊ตไม่เคยเรียกหาตัวเองแบบนี้ เออ ฟ้ามันจะร้องอะ ร่างบางก็บอกเสียงอ้อมแอมอ้อมแอม คิคิ ภีมก็หัวเราะออกมาเบาๆเมื่อได้ยิน ขำบ้าอะไร มันทุเรศใช่ไหมล่ะ ที่ผู้ชายกลัวฟ้าร้องอะ ข้าวโอ๊ตก็ว่าออกมา ครืดเปี้ยง เสียงฟ้าร้องและเสียงเหมือนฟ้าผ่าก็ดังขึ้น ทำให้ข้าวโอ๊ตกระโดดไปเกาะแขนของภีมทันที ร่างสูงก็รับรู้ได้ถึงอาการสั่นของร่างบางข้างๆได้ดี กลัวมากเลยเหรอโอ๊ต ภีมก็ถามด้วยความเป็นห่วง ร่างบางก็ไม่พูดอะไร เอาแต่พยักหน้าอย่างเดียว เปรี้ยง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีก มือของข้าวโอ๊ตตอนนี้มันจิกลงไปที่แขนของภีมด้วยความตกใจ ภีมจึงดึงร่างบางเข้ามากอดเอาไว้ นี่ถ้าอยู่คนเดียวจะทำยังไงฮะโอ๊ต ภีมก็ถามขึ้นเสียงนุ่ม รับรู้แล้วว่าคนรักกลัวมากจริงๆ กูก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปงอยู่บนเตียงคนเดียวน่ะสิ ร่างบางก็บอกออกมาเสียงสั่นๆ หัวก็มุดอยู่กับอกของภีม ภีมก็ส่ายหัวไปมาด้วยความเป็นห่วงกับอาการของข้าวโอ๊ตจริงๆ ไอ้โอ๊ตมันเป็นอะไรนะ โอก็ถามขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้อง กลัวเสียงฟ้าร้อง ภีมก็พูดขึ้น เพื่อนรักสองคนนี้มันก็แปลกด้วยกันทั้งคู่เนาะ คนหนึ่งกลัวเขียดตะปาด อีกคนก็กลัวเสียงฟ้าร้อง โอก็พูดขึ้น เออน่า คนเรามันกลัวไม่เหมือนกัน แล้วนี่ปังไปไหนล่ะ ภีมก็ถามกลับไปบ้าง อ้อนแม่มันอยู่ กูถึงเดินขึ้นมาบนห้องนี่ไง มันแม่งไม่สนใจกูเลย ไม่รู้จะเคืองอะไรนักหนากับเรื่องของเจน มึงก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าเจนคิดยังไงกับมึง ปังมันก็คงคิดมากเรื่องนี้ด้วยแหละ คิดบ้าอะไร ก็กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับเจน โอก็บอกเพื่อนตัวเองเสียงเครียด ตอนนี้เสียงฟ้าร้องก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ ข้าวโอ๊ตก็นั่งให้ภีมกอดโดยที่ไม่อายอะไรแล้วตอนนี้เพราะว่ากลัวเสียงฟ้าร้องมากกว่า จบ